โอเคครับวันนี้ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับพี่โอนาโมเช่นเคยนะครับวันนี้พี่โอนาโมก็จะมาเล่น Woodpecker skin ใหม่นะครับก็คือ skin นี้เลยท่านผู้ชม อุ้ย โคตรจับ โอ้โห โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมโอเคครับเดี๋ยวไปกันเลยผมขออนุญาตกดดูเลยเพื่อออกครั้งแรกเลยผมมันดวงดีอยู่แล้วไงอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะดวงดีจริง ดู อ๋อ เขาเรียกว่าการไล่ดวงอยู่ครับไล่ดวง รอบมาแน่รอบนี้ อ๋อ เขาเรียกว่าไล่ดวงรอบที่สอง อ๋อ เขาวะ เฮ้ย ตลกแล้วตลกแล้วตลกแล้ว เอ้ยตลกไปแล้วตลกแล้วเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่แล้วแหละ เอ้า Woodpecker ยาฮู เอาครับได้แล้วครับคนดู เอา มันได้ง่ายไปหรือเปล่าครับมันดวงดีไปหรือเปล่าคนชื่อโอมัน ดวงดีนะ โอเคครับตอนนี้ก็พี่โอโนโมก็จะไปเล่นให้เด็กๆน้องๆหนูๆนะครับว่า skin Woodpecker skin เนี่ยมันดียังไงนะครับ stat ก็ อัตราการยิง1 damage 1นะครับท่านผู้ชมก็ ถ้าเทียบกันนะแต่ตอนนี้เราไม่ต้องเป็นเลเวล7ก่อนมันถึงจะเทียบได้นะท่านผู้ชมไม่รู้ว่าเลเวลไหนแต่ว่ามันมี skin ที่ดีกว่าก็มีนะครับแต่ว่าผมจะมาเล่น skin ใหม่ Woodpecker นะครับเดี๋ยวผมจะ ลองไปเล่นให้คนดูใหม่ดูนะครับเลเวล7นะครับมันเป็น Woodpecker skin แรกที่อัพเลเวล7ได้นะครับก็คือ ที่ผ่านมามันไม่มีอัพได้เลยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เป็น skin แรก skin ใหม่ล่าสุดนะครับที่มันอัพได้โอเคเดี๋ยวพี่โอนาโมก็จะพาเด็กๆน้องๆหนูๆไปรับชมกันเลยนะครับเดี๋ยววันนี้พี่โอนาโมก็จะเล่น 4-1 เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมเลยนะครับไปกันเลยโอเคครับเราเข้าสู่เกมไปที่เรียบร้อยครับเราเลือกข้างล่างของลงด้านของเมืองพิกนะท่านผู้ชม โอเคพี่โอนาโมจะลงข้างล่างของเมืองพิกนะครับโหผู้เล่นก็ลงไปก่อนละ 2-3 คนเลย โอเคเราเล็งปืนก่อนครับขั้นตอนแรกเราต้องเล็งปืนก่อนโอเคเราเห็น MP5 เขาลงตรงไหนกันบ้างวะผมก็มองไม่ทันว่ะ ฝั่งซ้ายเขาลงฝั่งซ้ายนะ โอเคผมได้ปืนจิ้วๆนี่มาตัวนึง เขาลงไปละปล่อยเขาไปก่อน โอเค นี่ตอนเปิดจุดครับเหมือนจะรู้ว่าเราอยู่ด้านใน นี่ไงมาแล้วท่านในซ้าย หมวกเอฟแดง ดาว หมวกเอฟดาว ล่วง โอเคน่าจะเคลียร์ โอเคเราจะไปแลก Woodpecker นะครับผมเนี่ยน่าเรามีตัว ดาวหัวระเบิด โอเคน่าจะปล่อยไปชิวๆ เดี๋ยวผมจะแลก Woodpecker ไว้ โอเคทำการพันยาก่อนนะท่านผู้ชม สวยงาม มีตัวเปิดจุดใกล้ๆเราฮะ มันเปิด2 รอบแล้วนะ งานหน้าเราตัวหนึ่ง เขาจะวิ่งไปไหนไม่ทราบนะ แต่โดนโอนาโมต่อยตูดนะ เจอพี่โอนาโมตุ๋ยตูดนะโอเคเราจะได้ไป2 ครั้งครับ สไลด์หนอนสไลด์หนอนเขาเรียกว่าสไลด์หนอน โอเค Woodpecker หัวปะไม่หัวครับ2 ตัว มี2 ตัวคนดูมี2 ตัว ชิบหายละ ดาวปุ้ย400เลยเหรอ ดาวครับท่านผู้ชม เมื่อกี้เห็นซ้ายตัวหนึ่ง นี่ไงหน้าเรา อุ้ย สไลด์หนอนออกมา แดง แดงโอ้500บ้า500เลยอ่ะคนดูโคตรแรงอ่ะ อู้ปืนใหม่อย่างแรงเลย500 400 500อ่ะ โอเค เราได้มา4 คิวแล้วท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราจะตามล่าต่อด้วย Woodpecker Woodpecker โคตรแรงอ่ะใช่เหรอวะ เข้าหัวง่ายด้วยนะคนดูมันเพิ่มอัตราการยิงนะมันเลยแบบทำให้เราแบบ กดค้างแล้วมันลากขึ้นง่ายอ่ะ feel ประมาณนั้นแหละคนดู feel ประมาณว่ามันยิ่งลั่นเร็วยิ่งปืนไหนที่มีอัตราการยิงเร็วมันจะ มีโอกาสเข้าหัวมากกว่านะครับ ก็คือผมจะ บอกคนดูไปด้วยนะครับเดี๋ยวเป็นเอ้ยหน้ามีตัว อูกล้ามทอง ฮะ เม็ดเดียวเลยอ่ะคนดูเฮ้ย ดีไปหรือเปล่า Woodpecker ก็บอกเนี้ย เว้ยเหมือนมีตัวบวกกันนะ ไม่แน่ใจ เพื่อนเขาน่าจะมีเกาะสีครับเราต้องยิงหัว นั่นไง เขาเห็นแล้วละ ไม่โดนครับคนดูต้องรอ ถ้าเราจะยิงหัวต้องรอเขาสวนก่อน เดี๋ยวรอเขาสวนอย่างเงี้ยอุ้ยเขาเปิดมีตัวยิง ไม่โดนครับคนดูชิบหายละชิบหายแล้วคนดู ชิบหายแล้วคนดูสไลด์หนอนหนีมาก่อน ดาวอุ้ย แรงจังวะเม็ดเดียวคือล่วงอ่ะ โอเคเพื่อนเขาอยู่นู่น อุ้ยหัว104เองเหรอคนดูเบานะทำไมมันแรงแรงสลับเบาเหรอเข้าหัว104เองอ่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่เมื่อกี้เขาดาวไปแล้วเอาเขาจุบตัวเอง ชิบหายละ โอเครอดได้อยู่ ต้องเล่าจากเกมก่อน โอ้เพื่อนเขาเจาะไม่หยุดเลยว่ะคนดู เพื่อนเขาเจาะไม่หยุดเลย ชิบหายละ บนบ้าน L1 ตรงขวา1โอ้ไม่ดาวอ่ะคนดู ดาวบ้านดาวสวย โหแรงมาก บ้านดาวตัวขวาเราต้องล่อตัวขวาออกมา ตัวขวายังอยู่หลังไอ้วอลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เขาจะไปชุบเพื่อน เขาชุบไม่ทันโอเคเสร็จแล้วท่านผู้ชมมี2ตัวตัวหลังอีกตัวนึง ต้องรอตัวไกลสวนก่อน เฮ้ยขวาหลังเรามา คนดูโดนหลอย ชิบหายแล้วคนดู หนีก่อนเราดู หันมาหัน ดูอยู่คนดู ดาวคนดู ดาว ดาวสองคนดูเหลือตัวเดียวขวาอู้รอดได้ไงวะ แรงอัดตัวก็แรงคนดู โอ้ไม่ดาว โอ้ใจเต้นว่ะ โอเคคนดูเหลือตัวบนตัวเดียว ตัวบนตัวเดียวฮะ หลบหลังไอ้วอลครับเดี๋ยวเราต้องใช้วิชา ปาระเบิดใส่เขาก่อนโอเค ไปเขาหมดไอ้วอลแน่นอน เขาหมดไอ้วอลแน่นอนเรารอสวนหัวเลยช็อตเนี้ย เรียบร้อยหัวแตกโอ้โห ว้าว โคตรดีอ่ะคนดู วันนี้วันที่9ใส่เสื้อเบอร์9ด้วยก้าวหน้าก้าวไกลลง เฮ้ยนี่ไง อุ้ยเขาหัวอีกแล้ว เฮ้ยเขาหัวอีกแล้ว อุ้ยสี่ตัวเลยคนดู เข้าหัวอีกแล้วแดงๆเลยดูเห็นไหม โค้งจัดเราปาระเบิดแม่นแม่น แม่นแม่นโอแม่นแม่นพี่โอแม่นแม่นพี่โอ ดูระเบิด100 กว่า2ตัวเลย ปาระเบิดไปก่อนครับคนดูรัวๆไปก่อน โดนเล่นงาน โอ้ เราโดนมาคนดู โอ้โดนแรงแดงปักธงแล้วซ้ำศพโอ้ โอ้โห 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 โอเคเดี๋ยวพี่โอนาโมขอแก้ตัวอีกเกมนึงนะครับ พลาดว่ะคนดูเมื่อกี้เราแบบแดงๆเลยเว้ยหัวนี้โดนเราแดงๆเลยนะเว้ยหมวกดำเลยนะเว้ย เอาใหม่คนดูอีกเกมนึงขอแก้มือนะครับโอ้โหพลาดว่ะเมื่อกี้เราประมาทไปหน่อยครับคนดู เมื่อกี้ผมกะว่าจะเล่น Woodpecker ไงถ้าผมปาระเบิดอ่ะผมคิดว่าผมชนะตั้งแต่ตอนแรกละ แต่ผมคิดว่า แต่พี่โอนะโมคิดว่าแบบพี่โอนะโมจะเล่น Woodpecker ให้เด็กๆดูไง จบเลยเดี๋ยวพี่โอขอแก้ตัวอีกเกมนึงนะครับโอเคเดี๋ยวรอรับชมกันในเกมนะครับผมโอเคเราจะขอแก้ตัวนะครับเมื่อกี้เราพลาดแล้วโดนซ้ำศพด้วยคนดูเห็นนะ ไม่น่าพลาดเลย เมื่อกี้ผมหวังว่าผมจะเล่น Woodpecker ให้เด็กๆดูไงผมต้องดึงระยะอีกหน่อยนึงอ่ะผมจะมารีวิวแบบให้ว่ามันดียังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่เมื่อกี้เราพลาดนะครับเกมนี้เราจะไม่ประมาทแล้วนะโอเคไหม ฝากเป็นกำลังใจพี่โอด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะโอเคนะ มา พี่โอขอลุยต่อเกมที่สอง ไม่มีอ่ะคนดู ชิบหายละต้องเข้าใน ไม่ได้ UMP ตรงไหนวะ โอเค ด้านในมี โทก้อนสวย ขับรถหนี น็อกหนึ่งครับคนดู มันเหมือนจะวิ่งไปรถตัวหนึ่ง โอเค ผมไม่ดาว เหมือนจะมีตัวมาหาเรา เราเก็บกว่าสามก่อนสวย เหมือนมีต่อยเหมือนมีตัวต่อยใกล้ๆเรา นี่เห็นแล้วตัวนึงแต่ UMP ยิงระยะไกลไม่ได้ครับต้องระยะไกลต้องทอก้อนก่อนต้องทอก้อนก่อน โอเค ตอนนี้ได้อยู่ แต่ไม่โดนหัวเลย โอเคหมดกัดเองครับโดนเจ๊โดน น้องกัดโดนน้องกัดโดนโอเค โอเค เรานี่ไงเอา ยิงใครหนูอยู่นี่หนูไอ้หนูไอ้หนูอยู่นี่หนู ไอ้หนูอยู่นี่ไฮไลท์แล้วกันตัวเนี้ยไฮไลท์ไฮไลท์ save ไอ้หนู ไอ้หนูไอ้หนูงงไอ้หนูงง ใครยิงผมว่าไปทำอะไรอ่ะ พุ่งไม้หนู แตกโอ้ โดนตัว เข้าหัวเท่าไหร่เราเช็คก่อนบอก ไม่ทันมอง โอ้ตกใจไอ้หนูไอ้หนูยืนทำอะไรส่องหนูหรือเปล่า แล้วเราจะยืนชุบล่อคนนะครับ ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่า ยืนชุบล่อคน ล่อศัตรู เราจะเข้าเข้าออกออกล่อให้พวกมันมาหาเราผมจะนั่งรออยู่ตรงนี้จนกว่าพวกเขาจะมา นั่นไง นั่นไง ได้ผลไหมล่ะ พี่โทก้อนออกซ้าย ดาวหนึ่ง Woodpecker เข้าหัวแดง เฮ้ยไปไหนอ่ะคนดูเอ้า ทำไม เฮ้ยมันบวกกันบวกกันบวกกัน ดาว
คิวคูลดาวน์อยู่
ไม่ดาว หมด มา ดิได้ผลว่า เราล่อได้ผลว่าคนดูล่อสำเร็จ <laughs> โดนไปไอ้หนู โดนไปไอ้หนูแดงๆ Woodpecker ไป ผมคิดว่าเขาน่าจะเพิ่งออกจากวงฟ้ามานะ ถ้าในความรู้สึกพี่โออ่ะ นั่นไง ผมบอกแล้ว ไม่เคยพลาดเราจะปล่อยให้เขาเก็บของไปก่อนครับ นี่ไอ้ดำไอ้ดำมากับใครนะมากับแฟนหรือเปล่า เขาจะไปตู้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ เขาพุ่งเลยเขายอมเสียสละพุ่งไปแดบไปด้วย วิสองตัวมากับไอ้หลามมาก็จะมากับแฟนเขาปะ ไอ้หลามร่วงหนึ่ง โอ้ยิงแรงเหมือนกันนะเนี่ยไอ้หลามร่วงหนึ่งเอานะชุบเพื่อนเปล่า ร่วงสองจะมาชุบเพื่อนเราบอกว่า Woodpecker มันแรงเหมือนเดิมเหมือนด้านในจะมีคนยิงนะครับด้านหน้าขวามือ ก็เห็นไอ้วอลอยู่ตอนแรก แสดงว่าน่าจะมีคนนั่นไงเห็นไหม แสดงว่าก็เพิ่งบวกกันไปเสร็จเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวผมจะเรียกขึ้นก่อนนะครับตอนนี้ผมมี8 kill ละผมเฉยๆละบวกละตอนนี้8 kill ผมคิดว่านะ อาจจะอยู่บนหน้าเรา ไม่แน่ นี่ไง โอ้ยโดนอย่างนี้โอ้โหแดงๆเลยเหรอ300อ่ะเพื่อน เรียบร้อยไอ้นายมีตัว ไม่โดน ไม่โดนว่ะคนดูชิบหายละหลังอย่าเข้าก็พอนะอย่าหลังเข้านะ ผมคิดว่า เราต้องรอเขาวัดกับเรา โอ้ เด็กๆเห็นไหมโคตรแรงคือเด็กๆอ่ะหลักๆเลยถ้าเด็กๆเล่นบนมือถืออ่ะเด็กๆวางเป้า ให้มันแบบ พอดีอ่ะ ต่ำกว่าตัวก็ได้เลยหัวก็ได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเลยหัวจะเข้าง่ายกว่า แต่พี่โอชอบวางตรงแบบนี่แล้วก็ลากนิดเดียวเพราะว่าพี่โอนาโมเล่นบนคอมมานะเดี๋ยวก็จะโมนดีดขึ้นไปข้างบนโหนตะลิงไม่ใช่ดีด โอเค หน้าผมมีตัวไอ้หลามอีกแล้ว โอ้ย โอ้เปล่าวะ ตัวเดิมปะเนี่ย เราเห็นแล้วนะเราเห็นแล้วนะเขาจะวัดหรือเปล่าแค่นั้นแหละ เฮ้ยหลังยิง ไปแล้ว เอาดาว แดงแดงด้วยดิเพื่อนเอามีเพื่อนข้างบนเรียบร้อยนะนั่นน่ะคนดูถ้าไม่มีเพื่อน เรียบร้อยถ้าไม่มีเพื่อนเรียบร้อย ผมบอกแล้วเรียบร้อย ไอตัวล่างมันยิงเรามาน่าจะลงแถบซ้ายหรือขึ้นขวามีสองอย่าง เฮ้ยนี่ไง อุ้ย เฮ้ย ไฮไลท์ไปไฮไลท์ไปไฮไลท์ไปสามหัวเซฟ ไหนอะ ไหนอะ โอ้ไม่โดน ต้องเอาต้องเอาต้องเอา ด้านหน้ามีครับ โอ้ เฮ้ยมีตัววางกับระเบิดอยู่ด้านบน มาผมรู้ละว่าเขาอยู่ด้านบนผมรู้ละว่าเขาอยู่ด้านบนผมรู้ละ ผมลืม ว่าพวกเขามีประตูวาร์ปนี่หว่า แต่พวกเขาไม่ลงหรอพวกเขาก็ต้องวาร์ปลงหรือพวกเขาวาร์ปลงละ ยังไงวะคนดูเขาวาร์ปลงแล้วหรอ อ้าวพวกเขาเงียบจังอะ พวกเขาวาร์ปลงเนี่ย อุ้ยเขาอยู่ขวามือไม่ อันดาก่อนโอ้ อุ้ยหนีก่อน อยู่ไหนอะ ไม่ดีที่หนึ่งก็เป็นของเรา เอาหลังเก่า เฮ้ย ดาว อ้าวนายเหลือหนึ่งกับเราแล้วนายตุ๋ยเราเมื่อกี้เราขออนุญาตวัดกับเวทกับนายเลยนะ อ้าวบอกว่าเฮ้ยชุบหน่อยเพื่อนชุบหน่อยเพื่อนน่าจะรักเพื่อน ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ผมไม่ให้ชุบไง แสบไหลผมแสบจัด มาปาระเบิดใส่ผมปาระเบิดใส่ผม เอาระเบิดใส่ผมมาแล้วมาแล้วก็โดนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว แล้วใช้แอบเขาจะหลอกใต้วอลเยอะๆนะครับมันจะหลอกเขา เขาจะหลอกเขาว่าเราให้เขาทายว่าเราอยู่ไอ้วอลไหน มันเป็นการหลอกศัตรูครับ แล้วเราก็จะปาระเบิดดักไว้ขวามือเขาจะออกขวามือ เราดักขวาไปหนึ่งลูก ไปอีกลูกไป เขาออกซ้ายเขารู้แล้วว่า ฮะ เขาแม่นจังวะ เฮ้ยอะไรอ่ะคุณดู เฮ้ย มาดิวัดเลยวัดเลยวัดหัวกันแล้ว วัดเปล่าเจ็บนะเจ็บนะ Hello my friend เอ้ย เอ้ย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  เฮ้ยเขามีปืนเขาเปลี่ยนปืนแล้ว คือเราจะยิงปืนระเบิดก็ได้นะครับแต่เราจะไม่ยิง เฮ้ยอะไรก็ดูเอา ไม่เอาค้างโอ้ย ยอมแพ้ เอ้ยมาเอ้ย โอเคครับก็รีวิวจบไปที่เรียบร้อยนะครับก็จบที่1-1เกมที่4-1เกมมั้งท่านผู้ชมเนาะก็ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้คนดูดูอีกสักรอบนึงครับแล้วก็รายละเอียดอะไรยังไงเดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะครับก็คือ skin เนี้ยมันเป็น skin แรกที่อัพเลเวล7ก็จริงนะครับท่านผู้ชมแต่ก็ ทุกๆ Woodpecker น่ะมันดีๆพอๆกันแหละนะท่านผู้ชมก็จะถามว่าอันนี้ดีไหมมันก็เหมือนรู้สึกว่ามันก็เข้าหัวง่ายนะรู้สึกว่ามันมีอัตราการยิงเพิ่มมา1ใช่ไหม แล้วก็ damage 1นี่แค่เลเวล2เนาะอันนี้แค่เลเวล2นะครับคนดู โอเคนะครับก็ถือว่าโดยรวมแล้วก็ถือว่าดีนะครับ แต่หลักๆเลยผมก็ชอบตัวนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเพิ่ม magazine 1แล้วก็อัตราการยิง2ยิงเร็วนะครับเข้าหัวง่ายเหมือนกันแต่ตอนนี้จะเป็น damage แรง แรงนะครับแม่นยำก็คือยิงแรงแล้วก็แม่นขึ้นนะครับแต่ตอนนี้ก็ดีตัวมาใหม่ล่าสุดนี้ก็ถือว่าดีเยี่ยมเลยนะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวผมจะลองเดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวผมก็จะอัพเป็นเลเวล7นะครับ ก็ ถ้าเลเวล7เนี่ย มันจะเป็นเอฟเฟกต์แบบ โอ้โห มงกุฎอ่ะ ดูดิคนดู แยกร่างได้ด้วยเลเวล7นะ โอ้โห โคตรเท่ คือแบบมันต้องปลดล็อกก่อน คือแบบนี่ไง ตอนที่เรายิงได้มันจะเป็นภาพ นี่เลยตอนสังหารเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพวกเรามารีวิวโอเคไหมโอเค ตอนยิงติดตัวก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นแค่เลเวล3ก็ถือว่าเท่อยู่ แต่เลเวล7นี่จะเท่กว่า โห โคตรเท่อะ เดี๋ยวพี่โอนาโมมาอัพเป็นเลเวล7แล้วก็ไปงัดกันอีกรอบหนึ่งว่ามันบวก stat อะไรมั่งเอฟเฟกเป็นยังไงมั่งนะครับท่านผู้ชมก็ตอนนี้แค่เลเวล2ไปก่อนนะครับเพราะว่าเพชรก็มีอยู่เดี๋ยวอัพให้เดี๋ยวขอแบบเปรียบเทียบ ว่าเลเวล2กับเลเวล7เนี่ยต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับโอเค ถ้าท่านผู้ชมอยากให้พี่โอนาโมเล่นปืนไหนอีกก็เล่นในรูปแบบไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้านล่างด้วยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่โอนาโมในการทำคลิปด้วยนะครับผมอาจจะเป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่ก็ฝากเนื้อฝากตัวเด็กๆด้วยชื่อเล่นชื่อโอนะครับทำ เล่น Free Fire มาประมาณ 5-6 ปีแล้วนะครับก็ ตอนนี้ผู้ติดตามก็แค่ 30,000 กว่าเองก็ช่วยกด sub กันด้วยนะ support พี่โอนาโมด้วยเข้ามาดูทุกคลิปคอมเมนต์ทุกคลิปด้วยละกันนะครับก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะครับไว้เจอกันใน part หน้าเนาะในคลิปวิดีโอหน้าโอเค